การเอาชนะพลังด้านมืดภายในตัวเรา เป็นกระบวนการที่ต้องการการรู้เท่าทัน และการฝึกฝนจิตใจอย่างต่อเนื่อง โดยการเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจพลังงานภายใน ที่สะสมอยู่ในรูปของความกลัว ความกังวล และความคิดลบ ที่มักครอบงำจิตใจของเรา พลังงานด้านมืดนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งภายนอกที่สามารถมองเห็นได้ แต่เป็นพลังที่เกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมาก ขั้นแรกในการจัดการกับพลังงานด้านมืด คือการรู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในจิตใจของเรา ความคิดของคนเรามักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่เป็นการครุ่นคิดถึงเรื่องราวในอดีต หรือกังวลถึงอนาคต จนบางครั้งเราไม่สามารถปล่อยวางจากความคิดเหล่านั้นได้ และความคิดลบส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจคิด แต่เป็นผลจากการที่เราติดอยู่ในวงจรของความคิดเดิมๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้น การฝึกจิตให้รู้เท่าทันความคิดจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นความคิดที่เกิดขึ้นในทุกขณะจิตได้อย่างมีสติ เมื่อไหร่ที่เราเห็นความคิดของเราได้ เราจะสามารถพลิกขั้วความคิดจากลบให้เป็นบวกได้อย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่เราเห็นความคิด ความคิดเหล่านั้นจะค่อยๆจางหายไปเอง การทำแบบนี้จะทำให้เราสามารถกลับมามีอำนาจเหนือความคิดนั้นๆได้ การฝึกอยู่กับปัจจุบันและรู้เท่าทันความคิด จึงเป็นวิธีที่จะช่วยเราสามารถเปลี่ยนความคิดลบไปสู่ความคิดบวกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การมองเห็นอารมณ์ก่อนที่มันจะกลายเป็นความรู้สึก และการมองเห็นความรู้สึกก่อนที่มันจะนำไปสู่การกระทำจึงเป็นกุญแจสำคัญในการจัดการกับพลังด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอย่างทรงพลัง การปล่อยให้ความคิดและอารมณ์ไหลไปตามธรรมชาติโดยไม่ยึดติดนั้น เป็นวิธีที่ช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย แต่ในกรณีที่ความคิดหรืออารมณ์เหล่านั้นเป็นลบ เช่น ความกลัว ความโกรธ หรือความเศร้า การปล่อยให้มันดำเนินไปตามธรรมชาติ โดยไม่ตระหนักรู้ถึงผลกระทบของมัน อาจส่งผลเสียได้ ในสถานการณ์ที่เราเผลอปล่อยให้ความคิดลบไหลไปตามธรรมชาติ จิตของเราอาจยึดติดกับความคิดเหล่านั้น และทำให้เราจมอยู่ในอารมณ์ลบๆ ความคิดลบมักจะทำให้เกิดการสร้างวงจรของความรู้สึกที่ไม่ดี ซึ่งอาจพัฒนาเป็นอารมณ์ลบ เช่น ความเครียด ความวิตกกังวล หรือความทุกข์ เมื่อเราไม่เข้าไปจัดการหรือสังเกต ความคิดและอารมณ์เหล่านี้ พวกมันอาจสะสมและส่งผลต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเราในระยะยาวได้ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและอารมณ์เหล่านี้ โดยไม่จำเป็นต้องกดข่มหรือปรับเปลี่ยนทันที แต่เป็นการสังเกตพวกมันอย่างไม่ยึดติด การทำแบบนี้จะทำให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยพลังมืด และไม่จำเป็นต้องเป็นการปฏิบัติที่ซับซ้อน แค่เพียงเราปล่อยให้ความคิดและอารมณ์ไหลไปตามจังหวะที่เป็นธรรมชาติ คล้ายกับการปล่อยให้แม่น้ำไหลผ่านโดยไม่ขวางทาง การฝึกสมาธิแบบนี้ช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความคิดลบที่เข้ามา และจะทำให้จิตใจรู้สึกถึงความผ่อนคลาย สิ่งสำคัญคือการสังเกตความรู้สึกในร่างกาย ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าพลังงานด้านมืดกำลังส่งผลกระทบต่อเราในช่วงเวลานั้น เมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานภายในตัวเราได้แล้ว เราจะเริ่มเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของกระบวนการทำงานของจิต ผ่านการรับรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน การฝึกหายใจลึกๆ และนึกภาพพลังงานบริสุทธิ์จากจักรวาล ให้เข้ามาชำระล้างร่างกายและจิตใจ เป็นวิธีที่จะทำให้เราสามารถปลดปล่อยความรู้สึกจากพลังงานด้านลบได้เช่นเดียวกัน หรือแม้แต่การใช้จินตนาการเชิงบวก เช่น การนึกถึงแสงสว่าง ให้ส่องเข้ามาในร่างกาย จนทำให้ร่างกายเต็มไปด้วยแสงสว่าง จะช่วยเติมเต็มพลังงานบวก และสร้างความสงบในจิตใจ ให้กับเราได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อจิตเกิดการตระหนักรู้และมองเห็นความคิดหรืออารมณ์เหล่านั้น พลังด้านลบเหล่านั้นจะค่อยๆหมดพลัง และไม่สามารถส่งผลกระทบกับเราอย่างที่เคยเป็นอีก สิ่งสำคัญคือต้องไม่เพิกเฉยต่อความคิดลบ แต่ให้เราสังเกตและรับรู้ว่ามันมีอยู่ การรับรู้ถึงความรู้สึกในร่างกาย เช่น ความตึงเครียด หรือความอึดอัด เป็นตัวบ่งชี้ว่า พลังงานด้านลบ หรือพลังงานด้านมืด กำลังส่งผลกับเราณขณะนั้น การรับรู้เช่นนี้คือจุดเริ่มต้นในการปลดปล่อยพลังลบ และการสร้างความสมดุลให้กับจิตใจของเรา การปล่อยให้ความคิดและอารมณ์ไหลผ่านอย่างรู้เท่าทัน จึงเป็นวิธีที่ดีอีกวิธีหนึ่งในการจัดการกับความคิดด้านลบ จะทำให้เราไม่ยึดติดกับมัน และสามารถเปลี่ยนพลังด้านลบ หรือพลังมืดให้เป็นพลังงานด้านบวก เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับชีวิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในพลังมืดที่ทรงพลังที่สุดคือความกลัว ความกลัวเป็นสิ่งที่คอยดึงพลังงานด้านลบเข้ามาในชีวิตของเราอย่างต่อเนื่อง มันสร้างข้อจำกัดในตัวเรา และทำให้เราไม่สามารถก้าวข้ามความท้าทายได้ การเผชิญหน้ากับความกลัวจึงเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความกล้าหาญและต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การถามตัวเองว่า แท้จริงแล้วเรากลัวอะไร และสิ่งที่เรากลัวนั้นมีความจริงมากน้อยแค่ไหน เป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถปล่อยวางความกลัวเหล่านั้นได้ เมื่อเราปล่อยวางความกลัวได้ ความคิดลบที่มาพร้อมกับมันก็จะค่อยๆหายไปในที่สุด การตั้งคำถามกับความคิดลบ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ เช่น สิ่งที่เราคิดเป็นความจริงหรือเปล่า หรือเราสามารถมองเรื่องนี้ในทางที่ดีได้ไหม การตั้งคำถามเหล่านี้จะช่วยเรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ และเปลี่ยนความคิดลบไปเป็นความคิดบวก การฝึกที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและความคิดลบในชีวิตประจำวัน เป็นการพัฒนาจิตใจที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และสามารถเอาชนะพลังด้านมืดได้ การฝึกรู้เท่าทันความคิดไม่ควรจำกัดอยู่ในเฉพาะช่วงเวลาของการทำสมาธิ หรือการฝึกจิตเท่านั้น แต่ควรนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เช่น ขณะทำงาน เดินทาง หรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การฝึกสังเกตความคิดในช่วงเวลาต่างๆ ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้อย่างมีสติ และจะช่วยป้องกันไม่ให้ความคิดลบเข้ามาครอบงำชีวิตของเราได้ การรู้เท่าทันความคิดในชีวิตประจำวัน จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ และจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติและมั่นคง นอกจากการฝึกฝนภายในตนเองแล้ว การเชื่อมโยงกับคนรอบข้างก็มีความสำคัญ การมีชุมชนหรือกลุ่มคนที่สนับสนุนกันในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ จะช่วยเรามีพลังในการก้าวข้ามด้านมืดได้อย่างมั่นคง การแบ่งปันประสบการณ์ และความรู้สึกกันและกันภายในกลุ่ม จะทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดชีวิต เป็นสิ่งที่จำเป็นในกระบวนการฝึกจิต การเข้าร่วมอบรม การอ่านหนังสือเกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือการเข้าร่วมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง จะช่วยเรามีเครื่องมือในการเผชิญหน้ากับพลังงานมืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เราเติบโตในทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง การรู้เท่าทันความคิดและพลังด้านมืด เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม บางครั้งเราอาจเผลอไปกับความคิดลบ หรือรู้สึกผิดหวัง เมื่อไม่สามารถควบคุมความคิดได้ สิ่งสำคัญคือการมีเมตตาต่อตนเอง เข้าใจว่านี่เป็นกระบวนการธรรมชาติที่ต้องการเวลาในการพัฒนา ไม่ควรกดดันตัวเองมากเกินไป และควรให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้และเติบโต สรุปแล้ว การเอาชนะพลังด้านมืดในชีวิต ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไป หากเราเรียนรู้ที่จะรู้เท่าทันความคิด และพลังงานภายใน ปล่อยวางความกลัว และสร้างเครือข่ายการสนับสนุนที่มั่นคง การฝึกจิตใจอย่างต่อเนื่อง และการมีเมตตาต่อตนเอง จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้น ทั้งในชีวิตส่วนตัว และในสังคมที่เราอยู่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆ ในการพัฒนาจิตใจ และการใช้ชีวิตที่มีความสุข แชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณรัก เพื่อช่วยกันเผชิญหน้ากับพลังงานมืดในชีวิต คอมเมนต์ความคิดเห็นหรือคำถามของคุณด้านล่าง เพื่อที่เราจะได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและเต็มไปด้วยพลังบวก Way of the Mind เส้นทางแห่งจิต เส้นทางที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล สวัสดีค่ะ